สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูย้อยครูบุ๋มครูนันและครูหมู ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งนะคะ เรียนรูปแบบ On Demand หรือ On Hand นะคะในการส่งงานที่บ้าน สัปดาห์นี้หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน เราจะมาเรียนรู้มีสามเรื่องด้วยกันคือ เรื่องแรกชื่อของเพื่อนบ้านและมีความสำคัญของเพื่อนบ้านเรา เรื่องที่สองการช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ เรื่องที่สามการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และชื่อเพื่อนบ้านของเรามีใครบ้าง ก่อนจะไปเรียนเรื่องเพื่อนบ้านของเรา คุณครูมีเพลงคำคล้องจองและนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ บ้านเรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกา มีเพื่อนร่วมชายคา สนทนาปราศัยกัน เราควรมีน้ำใจรู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้นแบ่งกันได้ไม่หวงของ รักษาความสะอาดช่วยปัดกวาดให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้องสะอาดโล่งโปร่งสบาย ปลูกต้นไม้ที่สวยงามชมทุกยามสุขใจกาย อากาศก็สดใสใครได้ชมชื่นบานตา ขยะที่สกปรกไม่ทิ้งรกให้บาดตา เชื้อโรคจะนำพาโรคทั้งหลายมาสู่คน ขยะที่มีต้องลงถังสะอาดจังทุกแห่งหน บ้านเรือนทั้งตำบลน่าอยู่จริงกว่าสิ่งใด บ้านเรือนที่เคียงกันเราช่วยกันสร้างสุขได้ ทุกคนมีน้ำใจก่อให้เกิดสุขร่วมกัน จบกันไปแล้วนะคะคำคล้องจอง นิทานหรือเพลงนะคะ เด็กได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เด็กๆคะ เด็กๆได้ฟังแล้วจะได้ทั้งสนุกและความรู้ด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ เด็กๆ บ้านใกล้เรือนเคียง ครูสมมติว่าเพื่อนบ้านมีชื่อใครบ้างนะคะ บ้านหลังแรก บ้านสมรัก บ้านหลังที่สอง บ้านหนูนิด บ้านหลังที่สามคือบ้านหน่อยนานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเราอยู่บ้านใกล้กันนะคะ เรามีเพื่อนบ้านที่ดี เรารู้จักมีน้ำใจให้กันและกันนะคะ และรู้จักแบ่งปันกัน อย่างเช่นเด็กๆมีขนม ก็แบ่งขนมให้เพื่อนๆกินนะคะ อย่างมีน้ำใจ และการช่วยเหลือกัน อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้าน แล้วเราไปอยู่นอกบ้านนะคะ แล้วมีขโมยขึ้นบ้านเรา เพื่อนบ้านของเราก็โทรแจ้งตำรวจให้มาจับขโมยให้ด้วยนะคะ อย่างนี้เป็นต้น เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า การมีเพื่อนบ้านที่ดี การช่วยเหลือกัน การมีน้ำใจให้กันนะคะ เราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่า เด็กๆมีเพื่อนบ้านหรือเปล่า และเพื่อนบ้านชื่ออะไรคะ ถ้ามี อย่าลืม ส่งไลน์หรือว่าโทรมาหาคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หน่วยบ้านเรือนเคียงกันก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้า เจอกับคุณครูย้อย ครูบุ๋ม ครูหมู ครูนันใหม่นะคะ อ๋อ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งไปให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย